ตลาดโพนสวรรค์นะครับวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส ก็ของขายร้ายขนาดเลยยากน้ำบ่ทันเลยเนาะ พ่อค้าไก่นี่ขายบ่ทัน ได้ยังเมื่อ เก็บตามทุ่งนาช่วงนี้มีผักอะไรมั่ง
มีผักไข่ไก่
ผักบงผักไข่ไก่นี่ผักหยังอันนี้
ดอกผักพาย
ดอกผักพายอันนี้ผักไข่ไก่บ่
แมน
บ่แม่นผักขี้ขมบ่
อันให้นั่นทางนั้นเขาเรียกผักไข่ไก่แต่ว่าทางนี้เขาเรียกผักขี้ขม
อ๋อไข่ไก่กระปูก็หามาเอง
แมน
ถุงเท่าไหร่นี่
ยี่สิบ
ปาดกระปูกล้วยก็มาเนาะ
หวยกำ
พอได้เนาะอีหยังกำลังเฮ็ดหยังอยู่หั่น
กระปู
โอ้เอายิบใส่ถุงให้ในเบิ่งนี่แม่กระปูหั่นเฮ็ดถุงละซาวบ่จะขีด
สามจ้ะ
โลเท่าใดซื้อมา
เฮ็ดเฮ็ดโลละถ้าเป็นโลโลละหกสิบจ้ะ
ถ้าเป็นโลโลละหกสิบเนาะกระปูนานบ่นี่โอ้บ่ย่านหนีบมือเลยพุ่นน่ะ
จ้ะ มันก็หนี
เออหนีบมือได้ อันนี้แม่ค้าขายปลาที่สวยที่สุดในตลาดแห่งนี้เลยนะครับ วันนี้หัวปลาหัวเท่าไหร่
หัวละยี่สิบ
โอ้ต้มยำหัวปลาฟ้องฟ้องต้มยำหัวปลายี่สิบบาท โอ้
นี่ปลาตองเอือบ
ปลาตองเอือบนี่ชิ้นละโลละ
โลละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเนาะอันนี้
อันนี้ปลาจีน
ปลาจีน
โลละร้อย
ปลาหมัก โลละร้อยเนาะ เอาเอาเอาหัวปลาให้เนี่ย สดๆนะครับ กับแม่ค้าโอ้โหเฮ็ดไม่ไหม้อีหลีตัวนี้ อ๋อโถ เฮ็ดกันไม่ใหม่เลยนี่เนาะ เออ <laughs> ไปทุกที่เนาะ เออลายขนาดกับข้าวตลาดโพนสวรรค์วันพฤหัส ทำใหม่ๆเลยครับอันนี้เฮ็ดยังอันนี้ฮันโอ้โห มาไกลจังเลยนะแม่ค้าคนสวยนี่ เออวันนี้ปลาเอือบโลเท่าไหร่
โลละร้อยค่ะ
ปลาเอือบโลละร้อย
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบพื้นท้องป่าเนาะอันนี้ปลาเอือบอันนี้ปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาบึกร้อยห้าสิบ
ปลาหมึกร้อยห้าสิบปลาส้มปลาเอือบนี้
อันนี้ปลาเอือบโลละร้อยสอง
อันนี้ตัวละร้อยนะครับตัวละร้อย โอ้มาขายไก่ขนาดแม่ค้า ตลาดโพนสวรรค์นะครับวัน ไม่ยังอันนี้ อ้อมกระปู อ้อมกระปูลาบเป็ดลาบป่าลาบเตี้ย มีฮอดไก่บ้านโอ้ยคักขนาด
ค่ะ
มีขายเตอแน่ มกเตอนี่
อันนี้มีมกหน่อไม้มีแกงหน่อไม้ค่ะ
หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้
มีลาบเป็ดมีแกงอ่อมขาหมู
ลาบเป็ด อ้อมขาหมูโอ้ถุงเท่าไหร่
ถุงละสามสิบค่ะ
ถุงละสามสิบบาทตลาดโพนสวรรค์วันพฤหัสของกินหลายหลายเนาะแม่เนาะ โอ้โหเป็นตาแซ่บแท้น้อยๆตะมุตะมีนี่อันเท่าไหร่ ห้าบาท อ่าข้าวจี่น่ารักตะมุตะมินะครับถุงนี้ยี่สิบบาท โอ้เข้าท่าเข้าท่า อันนี้เฮ็ดบดใหม่ๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ขายจานเท่าไหร่นี่เฮ็ดบด
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหรอ
แม่นจ้า
พอกินเนาะ
กินค่ะ
เออ อาดปะค ก้อยเนื้อก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ย มักแซ่บมักขมมักสมสั่งได้ โพดแล้วแล้วแรงคือเก่าสามสิบห้าห้าสิบ คนเป็นหมอเป็นหมอเลยมือนี่พูน่ะ แยกพร้อมหมดนี่ฮัน
ครับดิบสุกครับผม
ดิบสุกแบบดิบได้หมดเลยนะครับ
มักรสชาติไหนสั่งได้
มักรสชาติใดสั่งได้
ขมหลายเผ็ดหลายสั่งได้ขมหน่อยเผ็ดหน่อยสั่งได้
น่าขมลายเผ็ดลายสั่งได้เลย
ขมหงายหลังก็สั่งเอา
โอ้ได้เลยได้เลยนะครับนี่คักคักคัก โพดสวรรค์ <laughs> กายมากพอดีเห็นตลาด เออ โอ้ปลาเข็งน่ากินมากตัวละสามสิบห้าสิบ ค่าเครื่องละบาทเนี่ย โอ้ยนี่ ปาด อันอหย่างคือเนยกรอบบ่ อืม นี่บ่ธรรมดาเฮ็ดเองบ่
ครับเฮ็ดเองครับ
ปาดโถเราก็สิมาหมั่นครับแค่ตอนละสิบบาท เออตะโก้สิบบาทนะครับ บนหน้าเสื้อว่าหน้าตาอย่างนี้ทำตะโก้เป็นนะครับพี่น้องครับ
ปาเก็บเงินกู้แล้ว
เออปัด ขายหน้าละบ่
หน้าแล้วครับผม
โอ้สูตรนี้ได้มายังไง
ของตัวเองเลยครับผม
ของตัวเองเลยบ่นึกว่าไปเจอในวงเล่า <laughs> โอ้วันละสิบบาทเข้าท่าเข้าท่า ตลาดโพนสวรรค์นะครับวันพฤหัสวันนี้คึกคักจริงๆนะฮะ ฮะผู้มาดบ่นี่ อืม บอกขายมาเท่าไหร่
มาละสิบบาท
สิบบาทสิบบาทเลยเนาะโอ้
ค่ะ
ซอยพักเลยนี่เนาะ
ค่ะ
ตลาดโพนสวรรค์พี่น้องเอ้ย
เองค่ะ
ผักสดๆปลูกเองปลูกอยู่กันเลย
ปลูกอยู่บ้านกลางจานโพนจานค่ะ
บ้านกลางโพนจานเนาะปาดอย่างงามเลยหน้าหนาวแล้วพักหลายขนาด
ค่ะ มันพูดได้แล้วเนาะ
บักมอนไข่
จ้าแซ่บ
กินเท่าไหร่
กินแล้วแหละลอกปาก
ลอกกินเลย
จ้า
โอ้ถุงเท่าเหรอ
ลูกละสี่สิบจ้ะ
ฮะ
ลูกละสี่สิบอันนี้ก็หมูสาว
โอ้ขายเป็นโลบักมอนไข่ อาหารพื้นบ้าน นานๆถึงได้กินบ่มันออกยามนี่บ่
บ่มันห้วยแล้วตอนนี้ค่ะ
โอ้มันห้วยแล้วบ่นี่อืม